ท่านผู้ชมครับ ที่นี่เขาเรียกว่าเมืองโป๋โจว ข้างหลังที่ท่านเห็นนั้นเป็นตลาดยาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน มีพื้นที่อยู่รวมทั้งหมดแล้วประมาณเกือบสองร้อยไร่ทีเดียว ถือว่าเป็นคลังยาเป็นศูนย์กลางของยาจีนทั้งประเทศเลยทีเดียว เพราะว่าคนที่เป็นต้นกำเนิดของความคิดนั้นเป็นหมอครับ เขาเป็นซาซาแห่งยา นั่นก็คือ หวาโถ หวาโถนั้นเป็นคนที่นี่ครับ แล้วก็ในสมัยนั้นเมื่อประมาณ สองพัน กว่าปีที่แล้ว เขาได้คิดยาชาขึ้นมาเพื่อการผ่าตัดครับ ฉะนั้นเขาเป็นคนของเมืองนี้ เมืองนี้ก็เลยเป็นเมืองศูนย์กลางของยานั่นเอง ผมกำลังยืนอยู่กับคุณจัง นะฮะซึ่ง มีร้านขายยาอยู่ที่นี่ยาจีนนั้นถ้าว่าไปแล้วมีมา สี่ห้าพัน ปีแล้วนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือว่า สามพันเจ็ดร้อย ปีนั้นมีการใช้ยาจีนกันอย่างเป็นล่ำเป็นสันเลยทีเดียวแล้วคนเริ่มมาสนใจเรื่องการรักษาของจีนก็สมัย นิกสันนะครับตอนนั้นมาที่ประเทศจีนแล้วก็ไปรู้ไปเห็นเรื่องของเกี่ยวกับฝังเข็มทำให้การแพทย์ในโลกตะวันตกนั้นหันมาสนใจ กับเรื่องยาจีนแล้ววันนี้ยาจีนนั้นมีการส่งออกมูลค่าเรียกว่าจำนวนหลายหมื่นล้านบาททีเดียว แล้วที่สำคัญวันนี้ในประเทศจีนนั้นมีการค้าขายกันในแต่ละปีเนี่ยนะครับ ห้าหกหมื่นล้านบาททีเดียวนั่นก็คือเป็นสิ่งที่จะให้เห็นนะครับว่าบทบาทของยาจีนนั้น ขยายตัวอย่างมากเป็นเพราะว่ายาจีนนั้นเป็นของธรรมชาติครับมาจากพืชมาจากสัตว์แล้วมาจากแร่ธาตุบางอย่างที่เป็นธรรมชาติจริงๆแล้วยาจีนนั้นแบ่งออกเป็นประมาณสักสิบกลุ่มใหญ่ๆนะครับแล้วกลุ่มแต่ละกลุ่มอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับมณฑล นะฮะในแต่ละภาคแต่ละภาค ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลังยืนอยู่ที่บริเวณเขาจัดยานะครับแล้วก็บริเวณนี้ก็เป็นยาจีนเยอะเลยทีเดียว มียาสารพัดอย่างไม่ว่าจะเป็นยางไม่ว่าจะเป็นใบไม่ว่าจะเป็นกิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเปลือกนะครับทุกอย่างนั้นล้วนเป็นยาได้ทั้งสิ้นเขาใช้ธรรมชาติมาสร้างมาทำให้กลายเป็นยาครับแล้วนั่นก็คือเป็นส่วนที่ทำให้ยาจีนนั้นมีเอกลักษณ์ครับว่าเป็นยาที่ทำให้ไม่เกิดผลกระทบข้างเคียงนี่ก็คือเรื่องราวของยาจีนมันอาจจะไม่ได้รวดเร็วทันใจเหมือนยาตะวันตกแต่ยาจีนนั้นมีความน่าเชื่อถือในเรื่องของประวัติศาสตร์แต่อาจจะต้องใช้เวลามากนิดนึงแต่ผลกระทบนั้นอาจจะไม่มากครับ นั่นก็คือเรื่องราวของยาจีนในประเทศจีนแล้วก็ยาจีนกำลังเป็นที่นิยมในโลกทั้งโลกนี้นั่นเองครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการมองโลกแบบวิกรมพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ